สวัสดีครับ ผมธนวัฒน์ กุลประเสริฐรัตน์ผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคล เราคงคุ้นหน้ากันดีนะครับ ผมก็เชื่อว่าทุกคนในบริษัทก็คงรู้จักผมเป็นอย่างดีนะครับ วันนี้ผมได้รับมอบหมายมาพูดถึงเรื่องของงานที่เกิดขึ้นจากความร้อนและประกายไฟ ลองนึกถึงภาพของการทำงานที่เกิดความร้อนและประกายไฟ แน่นอน ถ้าอยู่ที่บ้านเราก็อาจจะเป็นงานในครัว นะครับ หรืองานอาจจะถึงงานซ่อมเล็กๆน้อยๆของเราก็ตาม ล้วนแล้วแต่เป็นงานที่เกิดประกายไฟทั้งสิ้น แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงงานที่เกิดความร้อนและประกายไฟในสถานประกอบการ หรือในที่ทำงานของเรา นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมโลหะ การเจีย หรือแม้แต่การซ่อมบำรุงบางประเภท ที่อาจนึกไม่ถึงว่าเกิดความร้อนหรือประกายไฟก็ตาม ความเสี่ยงเหล่านี้เป็นความเสี่ยงที่เราต้องให้ความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนกว่าความเสี่ยงอื่นใด นะครับ ผมอยากให้ทุกคนจำ3ข้อและขั้นตอน3ข้อ ของการทำงานกับความเสี่ยงด้านประกายไฟ 1. ต้องได้รับใบอนุญาตเท่านั้น เพื่อให้มั่นใจว่าสภาพแวดล้อมในการทำงาน พร้อมในการทำงาน เพื่อนที่อยู่โดยรอบรับรู้รับทราบถึงงานที่กำลังจะเกิดขึ้น 2. ตรวจสอบเอกสารความเสี่ยง สื่อสารกับเพื่อนร่วมงาน เจ้าของพื้นที่ก่อนลงมือทำทุกครั้ง เพื่อช่วยป้องกันความผิดพลาดไม่ให้เกิดขึ้น 3. หลังจากทำงานเสร็จตรวจสอบพื้นที่อย่างละเอียด ไม่หลงลืมอะไร ไม่หลงลืมวัสดุอุปกรณ์ใดๆที่ยังมีความร้อนอยู่ มั่นใจว่าเก็บของเก็บอุปกรณ์ เก็บเครื่องมือต่างๆออกจากบริเวณ ให้มีความปลอดภัยพร้อมกับเข้ามาทำงานใหม่ได้อีกครั้ง ผมหวังว่า3สิ่งที่ผมพูดนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่าน และได้นำปฏิบัติใช้ ในสถานประกอบการและที่บ้านของท่านเช่นกัน ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ